ในเรื่องของกาลเวลานั้นจะควบคู่กับไตรลักษณ์ก็คือความเป็นอนิจจตาความไม่เที่ยงหรืออนิจจลักษณะเป็นเครื่องกำหนดหมายว่าไม่เที่ยงเป็นทุกขตาความเป็นทุกข์หรือทุกขลักษณะคือเครื่องกำหนดหมายว่าเป็นทุกข์และอนัตตาความเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนหรืออนัตตลักษณะคือเครื่องกำหนดหมายว่าเป็นอนัตตาซึ่งความเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานี้ย่อมจะมีเพราะว่ามีกาลเวลาคือมีอดีตมีอนาคตมีปัจจุบันเป็นสังขารเป็นสิ่งที่ประสมปรุงแต่งที่เป็นสังขารก็เพราะว่าอาศัยกาลเวลาเมื่อเป็นสังขารการปรุงแต่งขึ้นมาก็จะต้องเป็นไตรลักษณ์คือสังขารการปรุงแต่งทั้งหลายนั้นจะเป็นอนิจจะคือไม่เที่ยงจะต้องเกิดดับเป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นอนัตตาคือบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ตัวเราของเราอย่างแท้จริงเพราะกาลเวลานั้นมันจะล่วงไปล่วงไปอยู่เสมอพอเป็นปัจจุบันขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นอดีตคือล่วงไปส่วนที่ยังไม่มาถึงก็เป็นส่วนของอนาคตซึ่งอนาคตก็จะมาเป็นปัจจุบันเมื่อเป็นปัจจุบันแล้วก็จะเป็นอดีตล่วงไปล่วงไปแบบนี้เพราะฉะนั้นที่มีปัจจุบันก็เพราะมีอนาคตและเพราะมีปัจจุบันจึงได้มีอดีตกาลเวลาก็เลยเลื่อนไปเลื่อนไปอยู่อย่างเนี้ยทุกขณะไม่มีวันหยุดเลื่อนไปเลื่อนไปอยู่ตลอดเวลาอนาคตมาเป็นปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็เลื่อนไปเป็นอดีตผ่านไปผ่านไปสังขารคือสิ่งที่ประสมปรุงแต่งทั้งหลายซึ่งมีชาติการเกิดเป็นเบื้องต้นแล้วก็มีชรามีมรณะเป็นเบื้องปลายคือถ้ามีชาติการเกิดก็จะต้องมีชรามีมรณะถ้ากาลเวลาหยุดได้คือไม่เลื่อนไปไม่เลื่อนไปความไม่เที่ยงของสังขารก็ต้องหยุดเช่นเมื่อเกิดเป็นเด็กออกมา กาลเวลาก็หยุดอยู่เพียงแค่นั้นก็จะเป็นเด็กอยู่แบบนั้นหรือเมื่อเติบโตเป็นหนุ่มสาวขึ้นมาถ้ากาลเวลาหยุดอยู่ได้ก็คงจะเป็นหนุ่มสาวอยู่อย่างนั้นหรือแม้แต่เป็นคนแก่ถ้ากาลเวลาหยุดอยู่แค่นั้นก็จะเป็นคนแก่อยู่อย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ในความเป็นจริงกาลเวลานี้ไม่มีหยุดซึ่งกาลเวลาที่มาถึงจำเพาะหน้าก็เป็นปัจจุบันนี้และที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอนาคต ส่วนที่ล่วงไปแล้วก็เป็นส่วนของอดีต คือปัจจุบันเนี่ยมาจากอนาคต อดีตเนี่ยก็มาจากปัจจุบัน และทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบัน มันก็เป็นอย่างเนี้ยไม่มีหยุด ดังนั้นความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลาย ความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตาของสังขารทั้งหลาย จึงไม่มีวันหยุด เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเนี้ยตลอดเป็นปัจจุบันเป็นอดีต แล้วอนาคตก็มาเป็นปัจจุบัน พอเป็นปัจจุบันก็เป็นอดีต อนาคตก็มาเป็นปัจจุบัน เป็นอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้นคนเราจึงต้องมีอายุ1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบเป็นต้นไป อายุก็ต้องล่วงไปล่วงไปในที่สุดก็ถึงวันที่แตกสลาย เมื่อมีชาติชรามรณะที่เป็นความไม่เที่ยง ก็เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ชาติชรามรณะที่เป็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสังขารทั้งหลายนี้ จึงเป็นไปตามกาลเวลาที่มันล่วงไปล่วงไป และกาลเวลานี้เองก็เป็นตัวที่ไม่เที่ยง เป็นตัวทุกข์เป็นตัวอนัตตาด้วย เพราะว่ามันไม่อยู่คงที่ มันผ่านไปผ่านไปผ่านไปเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ตรัสเอาไว้ว่าการเวลานี้ย่อมกินสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งตัวเองด้วย คือการเวลานี้จะกลืนกินผู้ที่เกิดมาคือสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย และก็กินตัวเองด้วย เพราะเวลาเนี่ยมันก็ล่วงไปล่วงไป ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดมาก็เลยตกอยู่ในไตรลักษณ์ คือความเป็นอนิจจังทุกขังและก็อนัตตา และตัวการเวลาเองนี้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย และก็กินตัวเองด้วยดังนั้นทุกๆสิ่งที่ยังขึ้นอยู่กับกาลเวลา คือเป็นกาลิโกประกอบด้วยกาลเวลา ก็ย่อมจะตกอยู่ในทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ทั้งสิ้น คือเป็นสังขาร เป็นการผสมปรุงแต่ง ส่วนธรรมชาติที่พ้นจากกาลเวลาจะเป็นวิสังขาร คือไม่ใช่สิ่งที่ผสมปรุงแต่ง ก็ได้แก่นิพพานนั่นเองที่เป็นอมตะธาตุหรือธาตุที่ไม่ตาย เพราะทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กับกาลเวลานั้นจะต้องเกิด จะต้องแก่ และก็จะต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเทพก็ตาม เป็นมนุษย์ก็ตาม หรือเป็นพรหมก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลา จะต้องเกิดแก่ตายด้วยกันทั้งสิ้น แต่ธรรมชาติที่อยู่เหนือกาลเวลาที่เป็นอกาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลา จึงเป็นวิสังขารคือนิพพานนั่นเอง เป็นอมตะธาตุ เป็นธาตุที่ไม่ตาย คือเป็นธรรมชาติที่พ้นจากกาลเวลา เป็นอกาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลา ดังนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงเป็นอกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลาเป็นสัจจะความจริงดังที่พระพุทธองค์ตรัสเรียกว่าเป็นธรรมทิฏฐิความตั้งอยู่แห่งธรรมเป็นธรรมนิยามความกำหนดแน่แห่งธรรมคือเป็นธรรมชาติธรรมดาหรือเป็นธาตุที่ทรงอยู่ดำรงอยู่ธาตุเนี่ยมีความหมายเช่นเดียวกับธรรมที่แปลว่าทรงอยู่ดำรงอยู่พระพุทธองค์ท่านตรัสในธรรมนิยามสูตรว่าพระตถาคตจะทรงอุบัติขึ้นหรือไม่ทรงอุบัติขึ้นก็ตามธาตุนั้นซึ่งเป็นธรรมทิฏฐิความตั้งอยู่แห่งธรรมเป็นธรรมนิยามความกำหนดแน่แห่งธรรมก็ตั้งอยู่ดำรงอยู่คือสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์สังขารทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนรวมก็เรียกว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนคือพระพุทธเจ้าหรือพระตถาคตเนี่ยได้ตรัสรู้ธาตุนั้นคือธรรมทิฏฐิคือความตั้งอยู่แห่งธรรมธรรมนิยามความกำหนดแน่แห่งธรรมพระพุทธองค์ตรัสรู้ในความเป็นธรรมชาติธรรมดานี้ความตั้งอยู่แห่งธรรมความกำหนดแน่แห่งธรรมแล้วพระองค์จึงได้ตรัสจำแนกแจกแจงแสดงเปิดเผยกระทำให้ตื้นเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจว่าสังขารทั้งปวงนั้นมันไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงนั้นมันเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงนั้นมันเป็นอนัตตาคือทั้งสังขารธรรมและทั้งวิสังขารธรรมนั้นเป็นอนัตตาซึ่งสัจจะความจริงที่เป็นธรรมชาติธรรมดานี้มันไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาเป็นอกาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลามันจะเป็นอยู่อย่างนี้คือสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงนั้นเป็นอนัตตามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนี้มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นสัจธรรมธรรมะที่เป็นสัจจะความจริงที่เป็นธรรมชาติธรรมดานี้จึงเป็นอกาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาและเมื่อจิตที่ได้สดับรับฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้อบรมปฏิบัติจนสามารถที่จะกำจัดอวิชชาได้หมดสิ้นมีวิชาความรู้แจ่มแจ้งบังเกิดขึ้นจะได้วิมุตติหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายก็จะบรรลุวิสังขารคือนิพพานเพราะว่าสิ้นตัณหาทั้งหลายก็บรรลุถึงความเป็นอมตะธาตุหรืออมตะธรรมธรรมะที่ไม่ตายอยู่เหนือกาลเวลาเป็นอกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลาคือพ้นจากสภาวะที่เป็นสังขารที่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาพระพุทธองค์จึงตรัสว่าไม่เกิดอีกเพราะความเกิดอีกนั้นจะเป็นสังขารคือจะต้องขึ้นอยู่กับกาลเวลาเป็นการผสมปรุงแต่งเมื่อขึ้นอยู่กับกาลเวลาก็จะต้องตกอยู่ในไตรลักษณ์คือความเกิดแก่เจ็บตายหรืออนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับกาลเวลานี้จะต้องทำความเข้าใจให้ดีพร้อมกับธรรมทั้งหลายที่อาศัยกันและกันอยู่ก็จะทำให้เข้าใจในอริยสัจสี่ได้มากยิ่งขึ้นและสามารถที่จะรู้กาลเวลาได้อย่างถูกต้องคือรู้จักอดีตที่ได้ประสบผลอยู่ในปัจจุบันและรู้จักที่จะคาดการณ์ในอนาคตว่าเมื่อจะทำอะไรที่เป็นส่วนในปัจจุบันคือส่วนเหตุในปัจจุบันก็จะคาดการณ์ไปถึงข้างหน้าได้ถูกต้องว่าการสร้างเหตุในปัจจุบันผลในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็จะเป็นการพิจารณาได้อย่างถูกต้องทั้งในด้านที่เป็นสายทุกข์ก็คือทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์และในด้านสายที่ดับทุกข์ก็คือมรรคข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์และนิโรธความดับทุกข์เพราะว่าอริยสัจสี่ก็จะแบ่งออกเป็นสายทุกข์กับสายดับทุกข์ตัวสมุทัยตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์และรู้ว่ามรรคเป็นเหตุให้ดับทุกข์ได้อันเนี้ยก็จะแจ่มแจ้งในอริยสัจทั้งสี่อดีตก็จะเป็นอย่างนี้สายทุกข์ก็เป็นอย่างนี้สายดับทุกข์ก็เป็นอย่างนี้ปัจจุบันทุกข์ที่เกิดมาก็เพราะมีตัณหาจึงได้มีทุกข์สายดับทุกข์เพราะปฏิบัติในมรรคจึงดับทุกข์ก็เป็นอย่างนี้ในอนาคตก็เหมือนกันเพราะมีตัณหาก็จึงมีทุกข์และเพราะปฏิบัติมรรคจึงดับทุกข์ได้ทั้งสายทุกข์และสายดับทุกข์เนี่ยอดีตอนาคตปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือเป็นสัจจะความจริงในอริยสัจสี่ที่จะต้องพินิจพิจารณามันไม่ผิดไปจากนี้จะอดีตอนาคตปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เมื่อปฏิบัติในมรรคก็จะดับทุกข์นี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเมื่อรู้อย่างนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยให้พ้นจากไอ้ความเวียนว่ายตายเกิดซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับกาลเวลาก็จะหลุดพ้นจากความที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่อยู่ในกาลเวลานี้แล้วก้าวสู่อกาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาแต่พวกเราในปัจจุบันเนี้ยการใช้ชีวิตของเรายังอยู่ในกาลเวลาก็คือยังประกอบไปด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายังประกอบด้วยกาลเวลาอยู่ยังเป็นไปตามอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่อนาคตก็จะมาเป็นปัจจุบันสร้างเหตุอย่างไรผลที่จะได้เดี๋ยวจะเกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเป็นอดีตนี่คือชีวิตของเราเพราะนั้นมันก็มีเหตุก็คือตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์คู่กันในปัจจุบันก็เป็นแบบนี้อนาคตก็จะเป็นแบบนี้และในปัจจุบันถ้าปฏิบัติในมรรคก็จะดับทุกข์อดีตก็เป็นเหมือนกันอนาคตก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน